สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวความหวังทั่วประเทศที่รักยิ่ง ปีนี้เราเป็นปีที่ยิ่งใหญ่เป็นปี 2011 จะเป็นปีแห่งชัยชนะ ขอพระเจ้าทรงโปรดได้อวยพระพรท่าน ให้ก้าวเข้าสู่ปีแห่งชัยชนะในคริสตจักรและในชีวิตส่วนตัวในครอบครัวของท่าน เห็นชัยชนะในทุกด้าน เห็นชีวิตถูกยกขึ้น ทุกวันนับได้ในสายพระเนตรของพระเจ้า ก็ผมเชื่อเหลือเกินว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในครอบครัวความหวังในระดับทั้งประเทศ และรวมทั้งในคริสตจักรของท่านในความหวังกรุงเทพที่ผมใกล้ชิดโดยตรง ผมเชื่อว่าจะมีสิ่งดีๆ มีสิ่งที่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเกิดขึ้น ตลอดระยะเวลาที่เราผ่านปี 2010 มาเนี่ยทุกคนจะมีคำพยานเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นในช่วงการอธิษฐาน breakthrough และในโอกาสอื่นๆ เราจะเห็นว่าพระพรมาเร็วทันตาเห็นจริงๆ ผมได้เห็นพระพรเกิดขึ้นกับคริสตจักร เกิดขึ้นกับสมาชิก เกิดขึ้นกับชีวิตส่วนตัวของผมที่มีคำพยานเกิดขึ้นบางครั้งเกิดขึ้นทุกสัปดาห์เลยนะครับในบางเดือน ซึ่งผมก็แบ่งปันให้พี่น้องฟังมาโดยตลอด วันนี้เรามาถึงปี 2011 ผมเชื่อว่าจะเห็นคำพยานและพระพรมาทันตาเห็นเร็วจริงๆ และจะเกิดขึ้นในระดับคริสตจักรและในชีวิตส่วนตัว ปี 2011 เป็นปีแรกของทศวรรษ 10 ปีที่จะถึง 2020 เราเชื่อว่า Supervision สุภนิมิตที่ยิ่งใหญ่ของเรานั้น พระเจ้าจะสถาปนาให้เกิดขึ้นและสำเร็จทีละเรื่องทีละเรื่องเกิดขึ้น พี่น้องอย่ากระพริบตา พี่น้องตามผมมา ผมอยากเห็นเราเดินไปข้างหน้าอย่างเป็นเอกภาพเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และก็อยู่ภายใต้สุภนิมิตนี้ อยู่ภายใต้การเจิมของอัครทูต และเราเชื่อว่าเราจะเป็นเอกภาพ แล้วก็เดินไปสู่พระพรอันยิ่งใหญ่ เพราะนี่คือหลักของพระเจ้าที่ใดเป็นเอกภาพที่นั่นจะเห็นพระพรของพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าสนับสนุนเรื่องนี้ เรื่องการอยู่ใต้การเจิม อยู่ใต้การปกคลุม อยู่ใต้สปิริตจิตวิญญาณแห่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ขอให้ผมได้มีส่วนในชีวิตของท่าน และก็ขอให้ความปรารถนาดีของผมไปถึงครอบครัวของท่าน ชีวิตส่วนตัวของท่าน และคริสตจักรของท่านไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนก็ตาม และรวมทั้งในความหวังกรุงเทพด้วยนะครับ พวกเรารักท่านมากและปรารถนาดีต่อท่านเสมอ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรท่านอย่างไรก็ตามส่งอีเมล ติดตามความคืบหน้า ผ่านเว็บไซต์ของเรา hopeofbangkok.com ท่านก็จะทราบถึงความเคลื่อนไหวของงานพระเจ้า และหลายที่หลายจังหวัดก็มีเว็บไซต์ท่านจะได้ดูถึงคริสตจักรอื่นด้วยว่าเป็นอย่างไร ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรนะครับ ขอให้เข้มแข็งและเดินไปข้างหน้าร่วมกันกับผมต่อไป เพื่อทำให้สุภนิมิตที่พระเจ้าให้กับเรา และเรียกเราท่านนั้นไปถึงซึ่งความสำเร็จ ขอพระเจ้าอวยพรและพบกันในค่ายความรักผูกพันนะครับ 30 เมษายนถึง 5 พฤษภาคม 6 วัน 5 คืน ขอพระเจ้าอวยพรครับ